Next, we have 3 3-minute rounds of flyweight Muay Thai. Introducing first, fighting out of the blue corner, trained by แม็กจันดี and PK Saenchai Muay Thai Gym. The fight record 72 wins and 25 losses, 74%
แต่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยอยู่พีเคเนี่ย
Presenting Thailand, จรัสชัย And introducing the opponent, fighting out of the red, trained ลูกพยาไกรภักดี and ปอเพชรเขาแก้ว Representing Thailand เพชรวังหิน
เอา ทางดังก็ยังล้วงเกงอยู่อีก โอ้ย หมัดดีเว้ยหมัดออกตรงไม่ออกเวียง โอ้ยหมัดซ้ายหน้าเขาคม นี่โอ้โหเบิ้ลแข้งเลยโอ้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 ยเข้าทุกหมัดเลยเว้ย โอ้โห ตัวนี้น่าสนใจน่าสนใจ โอ้ซ้ายซ้าย หมัดหน้าดีหมัดหน้าดีมีชัยแล้ว นี่ ซ้ายแล้วขวาขวาซ้ายขวา โอ้ยสู้ไม่ได้ว่ะ สู้ไม่ได้ว่ะ เอียงแล้ว โอ้ย โอ้โหทุกหมัดเข้าทุกหมัด โอ้โห โอ้โห เอาถีบยันไว้ โอ้โห เลี้ยงไข่ด้วย โอ้โหจิ้ม โอ้โหโอ้โห โอ้โห เตะเข้าทุกหมัดต่อยก็เข้าโอ้โหซ้ายขวาทะลุกาด เอาดึงเก่งไอ้เหี้ย เอ้ยมวยเข่าลอยครับเข่าลอยครับโอ้โห ร้ายกาจจริงๆตัวนี้ พีเค กระโดดเข่าสวยงามมาก โอ้ยเรียบร้อยครับโดนมิกาสกิเข้าไปครับ ตัวงอครับ ไส้แตก มวยห่างเยอะเลย เห็นได้ชัดเจนตั้งแต่ออกหมัดแรก โดนมิกาซึกิ มิกาซึจิเต็มๆไปตีช็อก อันนี้ต้องได้แน่นอน รุ่นเท่าไหร่นะชกรุ่นเท่าไหร่วะ ไม่ชกน้ำหนักอะไร145ป่ะ สูงขนาดนี้ เฮ้ยมันสูงกว่ารถถังเยอะเลยนะ ตัวนี้น่าจับตามองเลย นี่มันโอ้โหรูปร่างมันดีมากเลย
Jarachai, we got a new monster in the flyweight division.
นี่ new monster flyweight
You look spectacular out there. And I know you got a lot of family in the building.
ได้ อสูรร้ายตัวใหม่ในรุ่นฟลายเวทแล้วครับ
So how good does it feel to do that here tonight?
วันนี้นะครับเป็นการเปิดตัวที่สวยงามมากๆนะครับผมดูเหมือนว่าเราจะมีนักกีฬาคนเก่งในรุ่นฟลายเวทคนใหม่นะครับและในวันนี้เนี่ยเราก็รู้ว่าของตัวจรัสชัยก็มีครอบครัวมาเชียร์ด้วยที่สนามในวันนี้นะครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ชนะในวันนี้ครับ
รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าซ้อมมาหลายเดือนมากครับ แล้วมีแม่ มีพี่สาว มีพี่ๆในค่ายมาเชียร์เยอะมากครับวันนี้
I feel very happy with this victory tonight. I've been training very hard and to show my skill in front of my mom, my sister, and everybody from my camp. It's really good.
Well, I know you had a lot of motivation to come out here and perform very well. What was it behind your motivation that made you come out here and do that? I know you had a special reason to do what you did here tonight.
ในการสัมภาษณ์กันครับตัวจรัสชัยเรามีคุยกันถึงแรงผลักดันของเรา ที่เราบอกว่าเราอยากจะมาแสดงความสามารถของเราในวันนี้ ช่วยเล่าถึงแรงผลักดันตรงนั้นให้เราฟังได้ไหมครับ
จำได้แล้วครับผมต่อยรถทุกวันแต่ผมว่าผมซ้อมดีมากครับแต่ผมมาพลาด พลาดเพื่อว่า แม่ผมพี่ผมให้กำลังใจผมตลอดเลยครับเพราะว่าผมมีแรงผลักดันไฟต์นี้ผมซ้อมหลายเดือนมากครับเพราะว่าผมต่อยตั้งแต่ธันวาเมื่อปีที่แล้วครับ ก็มีพี่มีแม่เป็นกำลังใจให้กำลังใจครับ
I compete in Road to One and I made a mistake there and I feel so disappointed in myself. But it's my mom and my sister and my family who always motivate me. Since last time I fought was last year, and I've been training very hard and they are always there to support me.
That support definitely paid off because you got the win, you got the knockout, you got 350,000 baht from Chatri Sityodtong, which I know is going to help pay for your sister's school.
ครับผมก็ในวันนี้นะครับชนะได้อย่างสวยงามมากแล้วก็เป็นการเปิดตัวที่สวยงามมาก และเรารู้ว่าเราอยากจะไปช่วยส่งน้องสาวพี่สาวเราในการเรียนด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้โบนัสจากบอสชาตรี 350,000 บาทครับ
โอ้รูปร่างไม่โคตรดี 177
ขอบคุณบอสชาตรีขอบคุณน้าสมหมายแล้วขอบคุณ พี่เสือแขกแล้วก็พี่โจพี่เบียร์พี่แม่วันนี้ อยากทำให้เต็มที่ครับเพราะว่าวันที่ 30 นี้เป็นวันเกิดแม่ผมด้วยครับ
Thank you so much to Mr. Chatri for giving me this bonus. I really want to showcase myself tonight, and I must thank my team and everybody who's been supporting me. And this bonus means something special because this is my mom's birthday on the 30th this month.
Happy birthday, Mama! Ladies and gentlemen, time to make some noise for your winner, Charoenchai!